เรามาเริ่มกันเลย ตอนนี้เราจอยตาม Akin มา เอ๊ะ Akin อยู่ไหนนะ อืม เราต้องลองไปหา Akin แล้ว กะว่าจะมารีวิวแบบนี้ซะหน่อย อืม อยู่ไหนนะ ฉันบอกสิว่าอยู่ไหน
อยู่นี่ไง
โอ้ เจอคินแล้ว งั้นเราไปกันเถอะ เหมือนอันนี้ต้องไปทีละคนนะ
ใช่แบบนี้มันตามกันไม่ได้อะดี อุ้ยลืมกดเลย
โอ้ งั้นเราไปด้วยกันดีกว่า มาแล้ว ยินดีต้อนรับ ฮึบ โอ้ มีบันได ลองฝึกฝนออบบี้ดูดีกว่า เฮ้ย โอ้ย อ้าฉันตก อ้า
โคตรยากมากเลย
โอ้
โอเค
โอ้ย อันนี้มันยากเกินไปอ่ะ
ใช่
เอ๊ะ Akin ย้ายโลกกันไหม
โอเค
Akin เราจะจะย้ายโลกไปโลกที่อะไรดีนะ อืม
เฮ้ย
คินย้ายโลกไปโลกที่เท่าไหร่ดี
หนึ่งไหม เพราะว่าสองมันก็ยาก
อืม ไปโลกที่สองนะกัน
โอเค
โอ้เหมือน Akin จะเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วนี่นา โอ้ มาเร็ว Akin
อะไร
เธออยู่ไหนเหรอ เธอเล่นมานานแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อ โอ้ เหมือนจะมีที่พักพิงด้วยนะ มันคงจะดีแหละถ้าเราอยู่ในที่พักพิง โอ้ พื้นมันจะลื่นน่ะ งั้นเราไปกันเลยดีกว่า ขี้เกียจรอแล้ว วีบ มา มาแล้ว เอ้า ฉันตก เออฮะโอ้โห อืม เหมือนด่านที่สองก็จะยากเกินไปสำหรับพวกเรานะ เพราะพวกเราไม่เก่งเรื่องออบบี้กันซะเลยอ่ะ Akin ไปอันที่หนึ่งกันไหม
โอเค เป็นที่หนึ่งง่ายมากเลย
โอ้สงสัยเธอไปก่อนแล้วสินะ โอเค งั้นไปเลย เอ๊ะ Akin หายไปไหนอีกแล้วเนี่ย งั้นเราไปเล่นกันก่อนเลยดีกว่า ฮึบ โอ้ อ้าตกตายอีกแล้วว่ะ โอ้ย ไปไปเรายังไม่ยอมแพ้ เฮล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 ตอนนี้เราก็มาไกลมากแล้ว
อืม
มาดูกันซิว่าเราจะไปได้เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแน่เลย เออ โอ้ย เหมือนเราต้องยอมแพ้กับแมปนี้ มันยากเกินไป เหมือนเราต้องไปฝึกปรับตัวอีกนะ เพิ่งมาเล่นกันครั้งแรกเอง ฮ่า